โดยมิให้มีการกระทบกระเทือนอันร้ายแรง
ครับ
ประโยคนี้สอดคล้องก็คือว่า องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านเตรียมที่จะสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศสยามโดยพระองค์ท่านเป็นคนสถาปนา
ครับ
โดยตั้งว่าวันที่ 6 เมษายน ปี 2475ซึ่งโอกาสนั้นเป็น
ครับ
วันที่ครบรอบ 150 ปีกรุงรัตนโกสินทร์เป็นวันครบรอบ
อ๋อครับ
150 ปีของการสถาปนา ราชวงศ์จักรี
ราชกรมจักรีครับ
นะครับ ปรากฏว่าก็มีผู้ที่ไปทูลขอพระองค์ท่านว่าประเทศไทยยังไม่พร้อมนะครับอย่าพึ่งเลยนะครับในทำนองนี้นะครับพระองค์ท่านก็เพื่อไม่ให้เกิดความรู้สึกที่มันขัดแย้งพระองค์ท่านก็
ครับ ครับ
ทรงที่จะ ผ่อนคลายก็บอกอย่างนั้นไม่เป็นไร
ครับ ครับ
ให้พร้อมนะฮะ
ให้พร้อมก่อน
ก็เลยกลายเป็นว่าวันที่ 6 เมษายน ปี 2475 เรามีเหตุการณ์สำคัญคืออะไรเหตุการณ์สำคัญคือการเปิดสะพานพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับที่ปากคลองตลาด
อ๋อ ปากคลองตลาดปากคลองตลาด
กลายเป็นแทนที่จะเป็นเรื่องที่องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทำหนึ่งสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยและก็มีรัฐธรรมนูญนะครับที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านได้ทำไว้ปี 2469 นะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านมีเจตนามีพระราชประสงค์อย่างแน่วแน่
ครับ ครับ อ๋อครับผม
เราเองเรายังไม่เคย หลายๆคนไม่เคยเห็นรัฐธรรมนูญที่องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงได้ดำเนินการจัดทำไว้
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะเอาฉบับนั้นมาให้ดูพอเราพูดถึงรัฐธรรมนูญมันจะได้เห็นกันเลยหมดเลย
ครับ ครับ
นะครับว่าถ้าเป็นแนวทางรัฐธรรมนูญตามแบบของ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นเป็นรัฐธรรมนูญที่เราพูดได้เต็มปากว่าเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อจะสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับสภาพของประเทศชาติอย่างแท้จริง
ประเทศชาติครับต้องประเทศชาติอย่างแท้จริงเลย
นะครับ ครับแต่พอมาดูในส่วนของรัฐธรรมนูญการปกครองที่ทางคณะราษฎรทำมาเนี่ยเราเห็นอะไรมากมายนะครับที่มันเป็นปัญหานะครับซึ่งเดี๋ยวจะมาถอดให้ดูเรื่อยๆแต่วันนี้เรามาดูที่พระราชเลขานะครับก็จะได้เห็นถึงความชัดเจนนะครับ
ครับ ครับ ครับดีครับ เอาราชเลขาก่อน ทั้งหมดหกหน้าก่อนครับครับผม
ครับนะครับเมื่อมีเหตุอันรุนแรงเกิดขึ้นเสียแล้วนะครับนั่นหมายถึงคณะราษฎรได้ใช้กำลังทหารนะครับ
กำลังทหาร
เข้ามายึดอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
และเมื่อผู้ก่อการความรุนแรงนั้นอ้างว่ามีความประสงค์จะสถาปนารัฐธรรมนูญขึ้นเท่านั้นก็เป็นอันไม่ผิดกับหลักการที่ข้าพเจ้ามีประสงค์อยู่เหมือนกันใช่ไหมพระองค์ท่านก็เตรียมทำรัฐธรรมนูญไว้ตอนปี
ใช่ เตรียมทำให้
2469 ในเมื่อคณะราษฎรมายึดอำนาจและก็มาทำรัฐธรรมนูญตอน
ครับ
24 มิถุนายน ปี 2475 พระองค์ท่านก็ไม่เป็นไรถือว่าสอดคล้องนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ข้าพเจ้าจึงเห็นโน้มตามความประสงค์ของผู้ก่อการยึดอำนาจนั้นได้เห็นไหมครับ
ครับ
และเพื่อหวังความสงบราบคาบในประเทศเห็นไหมนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านมีนะครับสิ่งที่มีความรักประชาชนและประเทศชาติไม่อยากให้ประชาชนลุกขึ้นมาเข่นฆ่ากัน
อยาก อยากให้ประชาชนอยู่เย็น ครับ ครับ
อยากเห็นคนไทยเกิดความสงบราบคาบมีความรักความสามัคคีกันนะครับถ้าเกิดคณะราษฎรเข้ามายึดอำนาจพระมหากษัตริย์ไม่ยอมใช้ทหารที่มีในส่วนที่จะมีความจงรักภักดีประชาชนที่ลุกขึ้นมานะครับที่มีความจงรักภักดีเป็นไงครับปรากฏมันก็ลบราฆ่าฟันกันเกิดสงครามกลางเมืองเกิดขึ้น
ครับ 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 ใช่
นะครับก็นองเลือดกันในแผ่นดินนะครับ
ครับแต่ท่านก็คิดเอาไว้ไกลนะครับ
ครับ
แต่คิดไว้ได้ดีมาก
ข้าพเจ้าได้พยายามช่วยเหลือในการที่จะรักษาความสงบราบคาบ เพื่อให้นะครับ การเปลี่ยนแปลงอันสำคัญนั้นเป็นไปโดยราบรื่นที่สุดที่จะเป็นได้แต่ความพยายามของข้าพเจ้าไร้ผลโดยเหตุที่ผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองหาได้กระทำให้บังเกิดมีเสรีภาพในการเมืองอย่างบริบูรณ์ขึ้นไม่
ครับ
และมิได้ฟังความคิดเห็นของราษฎรโดยแท้จริง และจากรัฐธรรมนูญทั้งสองฉบับจะพึงเห็นได้ว่าอำนาจที่จะดำเนินนโยบายต่างๆนั้นจะตกอยู่แก่คณะผู้ก่อการและผู้ที่สนับสนุนเป็นพวกพ้องเท่านั้นเห็นไหมครับ
โอ้โหครับ
กลายเป็นว่าอำนาจอธิปไตยที่พระองค์ท่านพยายามที่จะพระราชทานมาให้ประชาชนนั้นกลายเป็นตกอยู่กับกลุ่มคณะผู้ก่อการและพวกพ้องเท่านั้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับโดยไม่ฟังเสียงของประชาชน
ใช่ครับ
นะครับมาดูนะครับ มิได้ตกอยู่แก่ราษฎรนะผู้แทนราษฎร ซึ่งราษฎรเป็นผู้เลือก เช่นในฉบับชั่วคราวแสดงให้เห็นว่าถ้าผู้ใดไม่ได้รับความเห็นชอบของผู้ก่อการจะไม่ให้เป็นผู้แทนราษฎรถึงแม้ราษฎรจะเลือกมาแล้วก็ตาม
ครับ
แต่พอมาถึงผู้ก่อการบอกว่าไม่ให้เป็นก็ไม่ได้เป็น เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านมีความรู้สึกว่า
ครับ
มันไม่เป็นอย่างที่พระองค์ท่านพยายามให้การสนับสนุน
อืม ในการสนับสนุน
ฉบับถาวรได้มีการเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นตามคำร้องขอของข้าพเจ้าแต่ก็ยังให้มีสมาชิกซึ่งตนเลือกเองเข้ากำกับอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอีกถึงครึ่งหนึ่งเห็นไหม
ครับ
ปรากฏว่า สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งคือ
สองส่วน
ราษฎรเลือกมา
เลือก
อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนที่คณะราษฎรแต่งตั้งเอง
แต่งตั้งเองอีก
นะครับ
ครับ
อย่างละครึ่งนะ
อย่างละครึ่ง
ครับแต่จริงๆแล้วในส่วนนี้จริงๆองค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านต้องการที่จะแต่งตั้งเองเพื่อจะเอาคนที่มีความรู้ความชำนาญนะครับเดี๋ยวพระองค์ท่านจะมีพระราชขาตรงส่วนนี้การที่ข้าพเจ้าได้ยินยอมให้มีสมาชิก2ประเภทก็โดยหวังว่าสมาชิกประเภทที่2ซึ่งข้าพเจ้าตั้งนั้นจะเลือกจากบุคคลที่รอบรู้การงานและชำนาญในวิธีดำเนินการปกครองประเทศโดยทั่วๆไป
ความสะ ครับผม ครับ ครับเอาคนที่ชำนาญจริงๆมาปกครองประเทศ
นะครับ ใช่ครับ ครับ
เพื่อจะให้ประเทศมันเดินหน้าอย่าง
เป็นพี่เลี้ยงนำทาง
ที่เรื่องนำทาง
เพราะว่าบางทีเนี่ย สภาตัวผู้แทนราษฎรที่มาจากประชาชนเลือกบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่เคยได้ไปต่างประเทศไม่เคยรู้เรียนรู้เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยได้ไปเห็นของจริง
ครับ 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 ครับ
ท่านก็เอาคนที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้ตรงนี้มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงไว้ก่อน
เอาที่ มาช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับสสที่มาจากต่างจังหวัด
นะครับ ประชาชนเลือกมานะครับ
ประชาชนเลือกมาจากทุกๆจังหวัด
ครับ ใช่ครับ
ก็เลยต้องเอาสวเนี่ย
ก็เขาเรียกว่าสสประเภทหนึ่ง
มา ประเภทที่หนึ่ง
ครับ
สวนี่เป็นประเภทที่สองใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สมัยนั้นเขาจะเรียกว่าสสสองประเภท
อ๋อสองประเภทสองประเภท
นะฮะ แต่พอต่อมามันก็พัฒนามาเป็นสสหนึ่งแล้วก็สวหนึ่ง
อ๋อครับครับ
นะครับ เพื่อจะได้ช่วยเหลือนำทางให้แก่สมาชิกซึ่งราษฎรเลือกตั้งขึ้นมาแต่ครั้นเมื่อถึงเวลาที่จะตั้งสมาชิกประเภทที่2ขึ้นข้าพเจ้าหาได้มีโอกาสแนะนำในการเลือกเลยเห็นไหมครับกลายเป็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เลือกอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่ได้เลือกเลย
ผู้ก่อการเป็นคนจัดการเองตั้งเองหมดเลย
ตั้งเองหมดเลย
คล้ายๆกับรัฐธรรมนูญที่กำลังจะเกิดนี่แหละครับ
ครับ
นะครับ
ก็คือเลือกเองทั้งหมด
ใช่ครับ
ครับเอาต่อเอาต่อฟังต่อ
นะ และคณะรัฐบาลก็เลือกเอาแต่เฉพาะ ผู้ที่เป็นพวกของตนเกือบทั้งนั้นมิได้คำนึงถึงความชำนาญนอกจากนี้คณะผู้ก่อการบางส่วนได้มีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงโครงการเศรษฐกิจของประเทศอย่างใหญ่หลวงจึงเกิดแตกร้าวกันขึ้นเองในคณะผู้ก่อการและพวกพ้องจนต้องมีการปิดสภาและงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตราโดยคำแนะนำของคณะรัฐบาลซึ่งถือตำแหน่งอยู่ในขณะนั้น
ครับ อืม
ซึ่งทั้งนี้เป็นเหตุให้มีการปั่นป่วนในการเมือง ต่อมาพญาพหลกับพวกก็กลับเข้าทำการยึดอำนาจโดยกำลังทหารเป็นครั้งที่สองและตั้งแต่นั้นความหวังที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเป็นไปโดยราบรื่นก็ลดน้อยลงนะครับก็เกิดความรุนแรงก็คือพญาพหลก็เข้ามายึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ โอ้ครับผม
เป็นครั้งที่สอง
เป็นครั้งที่สอง
นะครับครั้งแรกเมื่อยึดอำนาจแล้วได้พญามโนปกรณ์นิติธาดานะครับก็ถือว่ามาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถือว่ายัง
โอ้
มีความ อารมณ์อร่วยกันนะครับแต่พอมาครั้งที่สองเนี่ยพญาพหลพลพยุหเสนายึดอำนาจแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีเอง
ครับ อือหือครับ
นะครับ ต่อมาเมื่อเนื่องจากเหตุที่คณะผู้ก่อการมิได้กระทำให้มีเสรีภาพในการเมืองอันแท้จริงและประชาชนมิได้โอกาสออกเสียงก่อนที่จะดำเนินนโยบายอันสำคัญต่างๆจึงเป็นเหตุให้มีการกบฏขึ้น ถึงกับต้องต่อสู้ฆ่าฟันกันเองระหว่างคนไทยเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านไม่อยากให้เกิดเลยแต่มันก็เกิดขึ้น
ครับ ไม่อยากให้เกิดเลย มันเกิดขึ้นมาแล้ว
นะครับ เมื่อข้าพเจ้าได้ร้องขอให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเสียให้เข้ารูปประชาธิปไตยอันแท้จริงเพื่อให้เป็นที่พอใจแก่ประชาชนคณะรัฐบาลและพวกซึ่งกุมอำนาจอยู่บริบูรณ์ในเวลานั้นก็ไม่ยินยอมเห็นไหมครับขณะพระองค์ท่านร้องขอนะว่าช่วยดำเนินการให้เป็นการดำเนินให้เป็นไปตามรูปแบบประชาธิปไตยอันถูกต้อง
ท่านขอก็ไม่ยอม
ก็ไม่ยอมนะ
ไม่ยอม
แสดงว่าอะไรครับองค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านมีพระราชประสงค์จะสถาปนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้เกิดขึ้นในประเทศไทยอย่างแท้จริง
ครับ
ให้อำนาจอธิปไตยเป็นของราษฎร
ครับ
ให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงนะครับที่จะเลือกผู้แทนเข้ามาจะทำนโยบายอะไรต่างๆก็ราษฎรนี่มีสิทธิ์มีเสียงไม่ใช่ว่าบอกว่าเป็นอำนาจของราษฎรแต่เอาจริงราษฎรทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ มีถึง ทำอะไรไม่ได้
นะครับจะเลือกใครเป็นผู้แทนตัวเองก็ไม่ได้จะทำนโยบายอะไรก็ไม่ได้นะครับปรากฏพวกผู้ก่อการและพวกพ้องดำเนินการเองหมด
ครับ ครับ
เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหมด
ครับ
นะครับ
โอ้โห
มาดูต่อไปนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงหลักการและนโยบายสำคัญและแม้แต่การประชุมในสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่าแม้กระทั่งการที่จะมีการประชุมในสภาเนี่ยก็มีการที่ดำเนินการปิดสภาเลยนะครับหรือว่าประชุมในวาระประชุมเดียวเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับ
คือ ขาด
นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านบันทึกไว้นะครับ
ให้
เพราะถูกเร่งรัดให้ลงมติอย่างรีบด่วนภายในวาระประชุมเดียวนอกจากนี้รัฐบาลได้ออกกฎหมายใช้วิธีปราบปรามบุคคลซึ่งถูกหาว่าทำความผิดทางการเมืองในทางที่ผิดยุติธรรมของโลกคือไม่ให้โอกาสต่อสู้คดีในศาลมีการชำระ โดยกรรมการอย่างลับไม่เปิดเผยซึ่งเป็นวิธีการที่ข้าพเจ้าไม่เคยใช้ในเมื่ออำนาจอันสิทธิ์ขาดยังอยู่ในมือของข้าพเจ้าเองและข้าพเจ้าได้ร้องขอให้เลิกใช้วิธีนี้รัฐบาลก็ไม่ยอมนี้เมื่อ 84 ปีที่แล้วนะครับปี 2475 จนกระทั่งถึงปี 2471 ที่พระองค์ท่านลงพระราชเลขาตรงนี้ไว้
ครับ
มันมีกระบวนการก็คือดำเนินคดีกับผู้ที่มีปัญหาที่ทางผู้ถืออำนาจอาจจะไม่สบายใจ
ใช่
ก็ไม่ให้โอกาสเขาในการต่อสู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใช้วิธีทางลับเห็นไหมครับ
ครับ ใช้วิธีทางลับไปเลย
ซึ่งในขณะที่พระองค์ท่านมีพระราชอำนาจสูงสุดพระองค์ท่านไม่เคยใช้วิธีนี้
ครับ
นะครับใช้หลักความยุติธรรมของโลกให้เขาได้มีโอกาสแก้ตัวนะ
ใช่ครับ
ครับนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นนะครับเพราะถ้าเกิดอย่างใช้รูปแบบอย่างนี้คือรูปแบบของเผด็จการ
ครับ เผด็จการ
นะครับ
คือถ้าใครทำไม่ถูกใจก็ไม่เอาด้วย
ใช่ใช้อำนาจที่ตัวเองมีอยู่ใช้กฎหมายนะครับในการที่จะไปกดขี่นะครับทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้น
ก็ นี่ ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้ที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตย ไม่รู้จักจบไม่รู้จักเสร็จไม่รู้จักเต็มใบอันนี้อันเดียวกันนี้ใช่ไหมครับ
มันไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยนะครับ
ครับ มันยังไม่มีนะจะพูดกันอย่างนี้ก็อย่างที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระปก้เกล้าพระองค์ท่านบอกไงว่าไม่เป็นไปตามรูปแบบประชาธิปไตยที่พระองค์ท่านได้หวังเอาไว้
มันยังไม่มี โอ โอ้โห
ถูกไหมครับ
ครับ
ข้าพเจ้าเห็นว่าครับ
แสดงว่า แสดงว่าท่านนี่ก็เขียนมาได้ละเอียดเลยนะ
ใช่ครับเนี่ยเหมือนถ้าอ่านไปแล้วท่านฟังดูนะครับจะเหมือนกับว่าพระองค์ท่านนั่งเขียนอยู่เมื่อคืนนี้
ละเอียด เออ
นะครับ
ครับผม
เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับเพิ่งเกิดให้เห็นสดๆร้อนๆหมดเลยนะ
ครับแต่
นี่คือพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านไง
ครับ ครับ
นะครับ
ท่านเก่งมากครับ
ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้องใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการของเสรีภาพในตัวบุคคลและหลักความยุติธรรมตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใดใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้าต่อไปได้และพอต่อมาก็เป็นประโยคที่ผมบอกก็คือประโยคที่เอามาโปรโมทกันนะแม้กระทั่งสถาบันพระปกเกล้าก็ติดเอาไว้หนึ่งประโยค
ครับ เอามาโปรโมท ครับ
ก็คือว่าข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะเพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร
ครับ
นะครับ
อือหือ
กลายเป็นว่าเอาแค่ตรงนี้มาอ้างว่าพระมหากษัตริย์ท่านสละพระราชอำนาจให้กับราษฎรแล้วนะพวกเราก็ต้องไปเลือกตั้งกันนะอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยิน
ครับ
นะครับก็เลยทำให้เข้าใจผิดมาตลอด
ครับ ใช่เนี่ยส่วนใหญ่คนไทยจะเข้าใจผิดพอประโยคนี้ดูนะวิเคราะห์แค่ประโยคนี้ง่ายๆข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป
ครับ ครับ
นั่นหมายถึงราษฎรทั้งหมด
ถ้าถนนทั้งหมด
นะครับแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพญาพหลพลพยุหเสนาหรือจะเป็นอาจารย์ปรีดีพนมยงค์
ครับ
นะครับหรือจะเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามท่านไม่ได้ยกอำนาจนี้ให้กับบุคคลใดคณะใดหรือคณะราษฎร
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดเห็นไหมครับโดยไม่ฟังเสียงของประชาราษฎร
ครับ ครับ
นะครับจริงๆแล้วต้องฟังเสียง
ต้องฟัง
นะครับประชาราษฎรมีความต้องการยังไง
ใช่ ที่ ตอนนี้ก็สิทธิ์ขาดมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ใช่ไหมครับ
จนทั้งถึงวันนี้นะครับก็ถึงบอกว่านี่เหมือนกับพระองค์ท่านทรงพระอักษรไว้เมื่อคืนไงครับ
ครับสิทธิ์ขาด ครับ
เหมือนอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเวลา 84 ปีนะครับมันทำไมถึงเหมือนกับท่านทำนายทายทักได้แม่นมาก
มันอยู่ในเหตุการณ์เลย ครับ ครับ
นะครับมาดูนะครับบัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบาย ของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จและเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือหรือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไป พระองค์ท่าน ประโยคนี้ชัดเจนบัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จเห็นไหมครับอำนาจอธิปไตยที่พระองค์ท่านพระราชทานมากลายเป็นไม่ถึงมือราษฎร
ครับ ไม่ถึงมือราษฎร
มาถึงแค่คณะ ที่ถืออำนาจและพวกพ้อง
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางที่ข้าพเจ้าจะช่วยเหลือหรือให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนได้ต่อไปแล้วนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านได้แสดงถึงความรู้สึกนะว่า
ครับ
ฉันพยายามจะปกป้องดูแลประโยชน์ของประชาราษฎรดูแลประโยชน์ของประเทศชาติ
ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อฉันอยู่แล้วยังดูแลไม่ได้ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์ฉันขอลาออกจากพระมหากษัตริย์
โอ้ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านแสดงความรับผิดชอบ
แต่ความรับผิดชอบแต่ถ้าเป็น
นะครับ
สมัยนี้ต่อให้เป็นยังไงก็จะไม่ลาออกนะ
ครับ อันนี้เราจะเห็นผู้นำของ
ผู้นำประเทศไทย
หลายๆที่นะครับที่ไม่ได้มีในจุดยืนลักษณะแบบนี้นะในความรับผิดชอบนะครับ
ที่ผ่านมาไม่ค่อยลาออก ครับไม่มีจุดยืน ความรับผิดชอบจะไม่มีแบบนี้นะ
ครับข้าพเจ้าจึงขอสละราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอสละสิทธิ์ของข้าพเจ้าทั้งปวงซึ่งเป็นของข้าพเจ้าอยู่ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์แต่ข้าพเจ้าสงวนไว้ซึ่งสิทธิ์ทั้งปวงอันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมมาก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ก็หมายถึงว่าสิ่งที่ท่านนะครับ
ครับ
เคยมีอยู่ก่อนไม่ว่าจะเป็นนะครับ ทรัพย์สมบัตินะครับหรือฐานะอะไรต่างๆพวกนี้ท่านขอสงวนเหมือนเดิมแต่ว่าความเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยท่านไม่เอาแล้ว
สมบัติ เหมือนเดิม นะ
ราชวังต่างๆเอาคืนไปให้หมดนะครับให้กับใครไปจัดการเอาเองนะครับ
ครับ ไปจัดการเอาเอง
เพราะว่าท่านจะมีต่อท้ายว่าข้าพเจ้าไม่มีประสงค์ที่จะบ่งนามผู้หนึ่งผู้ใดให้เป็นผู้รับราชสมบัติสืบสันต